มาจ้ะเพื่อนๆ Weemon Bansuon พามาเก็บโอ้ยพูดเพี้ยนแล้วจ้ะพอเริ่มก็เพี้ยนจ้ะมาเก็บผักกระเฉดจ้ะ อันนี้วิมลเรียกผักกระเฉดนะ เพราะว่า กระถินก็วิมลจะเรียกผักกระถินนะคะ ผักกระเฉดค่ะ ก็ขึ้นมาเองตามธรรมชาติตรงนี้ เพราะว่าอยู่ติดกับ สระ อะไรนะลืม บางประมาบจ้ะ นี่โอ้ย เดี๋ยวขอวางก่อน เก็บไม่สะดวก จ้ะ แป๊บนึง นี่ บ้านเราผักฟรีก็มีจ้ะนี่ผักกระเฉดนะคะเนี่ยผักกระเฉดดูยอดงามๆอวบๆนี่จ้ะ <laughs> นี่ เก็บกินได้ก็เก็บเนาะเก็บสิคะเนาะ เงินเอาไว้ซื้ออย่างอื่นที่ว่าเราไม่สามารถ จะหาได้เนาะ หาเองได้ นี่จ้ะ ผักกระเฉดจ้าผักกระเฉด อุ้ยที่สวิตเซอร์แลนด์ก็แพงเนาะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาอยู่บ้านเรา นี่ อดทนทำงานเก็บเงิน มาอยู่บ้านเราจ้ะ ยอดอวบจ้ะ โอ้ยอด นี่ ไม่ต้องซื้อผักอีกแล้ววันนี้ ผัดอันนี้ยอดใหญ่ใช่ นะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะเขาก็เลย กิ่งเล็กๆก็เลยเขาเรียกอะไรแตก หน่อในสระเราไม่เก็บเนาะในสระก็ของคนเขาแต่ข้างบนนี่เราเก็บจ้ะ เพราะว่าเขาเลื้อยไปทั่ว โอ้ยยอด นี่จ้ะ แดดร้อนร้อนจ้ะ ร้อนร้อนคักร้อนแน่ นี่ นี่ โอ้ยเก็บเพลินเลย จ้ะ เอาที่ยอดอ่อนๆ ยอดใหญ่ๆใหญ่ๆอวบจ้ะ ซื้อในร้านก็แพงนะคะเนี่ย ที่เมืองไทยอ่ะที่ตลาดก็แพงค่ะได้กำนิดเดียวเอง นี่ วันนี้เจอของฟรี เก็บตัวเนาะ <laughs> ของฟรีก็เก็บสิคะ ปล่อยเขาก่อน โอ้ย เมียฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่งสายลุยจ้ะ อุ้ยยอด กองไว้ก่อนค่ะ ไปค่ะมาตรงนี้ต่อ หาแต่ของกินได้เมียฝรั่งนี่ก็ได้เนาะ <laughs> เมียฝรั่งบ้านๆ หาแต่ของกินค่ะ นี่ เข้าป่าหาผักป่าลงทะเลหาอาหารทะเลจ้ะ ร้อน ร้อนดีจังเลย อุ้ยดู นี่จ้ะ ตรงนี้สงสัยไม่มีคนเข้านานแล้วเนี่ย เมื่อก่อน ตรงนี้คนเขาเข้ามาตกปลาบ่อยค่ะ เรียบเชียทางเรียบเชีย ตอนนี้รกค่ะ ผักก็ขึ้นแทน นี่อุ้ยดูยอดแม่คุณ นี่จ้ะ ยอดอวบๆอ่านๆจ้ะ นี่ ขนาดไปซื้อที่ตลาดนะคะบางครั้งเขาก็เก็บก้านเอาใส่ลงมาด้วยนะผสม ใจร้ายจัง จ้ะ มานะเพื่อนรุ่ง เพื่อนรุ่ง อินออสเตรียมาเด้อ ป้าไก่ไปอินเดียมาค่ะ มาค่ะทุกคน เพื่อน มาอยู่บ้านเราอาหารการกิน ของฟรีก็เยอะจ้ะ นี่ ตรงนี้เด้ อ๋อตรงนี้ไม่มี โอเคเพื่อนๆร้อนมากๆขนาดฝนตก เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ร้อนละ สุดยอด โชคดีเนาะ ทางรัฐบาลเขาสร้าง เขื่อนแล้วก็ให้ประชาชนสามารถ มาตกปลาได้หาอาหารการกินในเขื่อนได้ อยากให้ ทุกคนช่วยกันค่ะช่วยกันรักษาความสะอาดเนาะ ไม่เหลือบากเกินแรง นี่ ไม่ได้ขโมยของใครนะคะ <laughs> อันนี้ของธรรมชาติที่เขา อาจจะเป็นเม็ดหรือไงเนี่ยเนาะร่วง แล้วเขาก็ขึ้นมาค่ะ โอ้โห นี่จ้ะ นี่ เห็นปะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ โอเคค่ะทุกคนมาเด้ออุ้ยนั่นสั่นแล้วเห็นปะ เดี๋ยว Weemon Bansuon ขอเก็บใส่กระเป๋าก่อนนะคะ เท่านี้ก็เหลือกินแล้วค่ะ
นี่จ้ะเพื่อนๆ ผักจ้ะผักกระเฉด <laughs> นี่จ้ะ เห็นชัดปะเนาะ นี่ เยอะไหมคะ นี่ ผักกระเฉดค่ะ อันนี้ก็กระถินค่ะกระถิน เก็บมันทุกอย่างที่ฝางหน้าจ้ะ <laughs> อันไหนที่กินได้ นี่ก็คือตำลึงจ้ะ นี่ สวยไหม นี่จ้ะ อยู่บ้านเราค่ะมีความสุขมากอยากกินผักอะไรที่เราอยากกินเนาะ นี่จ้ะ ของฟรีก็มีนะคะเห็นไหมนี่เยอะเลย มาจ้ะมาไปผัดกินผัดก็อร่อยเนาะ กินกับส้มตำก็แซ่บเอาไปยำก็อร่อยจ้ะ โอ้โหมีความสุขมากอะไรจะความสุขขนาดนี้ <laughs> นี่จ้ะ โอ๊บสละ โอเคค่ะ <laughs> โอ้ยมีแค่สองมือนะคะ เต็มเต็มเต็ม อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ